Double A ส่งเสริมให้เยาวชนไทยค้นพบความฝัน และมีโอกาสเรียนรู้ในอาชีพต่างๆ จากพี่ๆจิตอาสาที่ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นการจุดประกายให้น้องๆ กล้าคิดกล้าฝัน และทำความฝันนั้นให้เป็นจริง พร้อมก้าวไปสู่อนาคตที่ดีอย่างมั่นคง เพราะ Double A ตระหนักดีว่าเด็กไทยคือพลังสำคัญในอนาคตของประเทศชาติ จึงได้จัดกิจกรรมในโครงการ A ใหญ่ to A เล็กปลูกฝันปลูกปัญญา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจจากพี่สู่น้องด้วยการพาไปรู้จักกับอาชีพ Content Creator โดยพี่ๆผู้ก่อตั้งเพจ Environment และ Peter Cop d i l e n d o n ณ โรงเรียนศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
A ใหญ่ to A เล็กนี่นะครับของเราก็มีเรียกว่าจัดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ เราก็จัดเพื่อนำผู้ที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในแขนงวิชาชีพต่างๆ มาสอนให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่กำลังจะโตไปไปเลือกอาชีพประกอบ ก็หวังว่ารายการวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ เราก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำในเรื่องของการสร้างอาชีพนะครับ topic พิเศษของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคิดเบื้องหลังในการที่จะเป็น content creator ซึ่งก็จะพาไปสู่การแบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หารายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยครับทุกคนสามารถเป็น content creator ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีความคิดที่แตกต่าง ให้เรามีความคิดที่โดดเด่น วิธีการนำเสนอที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับขยะ เพราะว่าขยะทำลายสภาพแวดล้อมของเรา ซึ่งมันเป็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก แต่ว่าเรามีแต่โครงการ มีแต่อะไรที่แบบช่วยแบบโอ๊ยเก็บขยะแต่แต่มันไม่ดีขึ้นเลย ทั้งที่มันเป็นปัญหาที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ เราก็เลยอยากจะเอาคอนเทนต์เรื่องนี้มานำเสนอให้คนเห็นว่าเรามันเป็นปัญหาที่แบบสำคัญมากๆ
Double A ส่งเสริมเยาวชน ปลูกฝัน ปลูกปัญญา ก้าวไปข้างหน้า สู่อนาคตที่ดีอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับ